Test ส่งปั๊ม60รุ่น6นะครับนี่ ปั๊มชาร์จได้นะครับ40สบายๆนะครับนี่ ปั๊มใหญ่ครับปั๊มใหญ่ครับผมตอนหน้าครับผม เอา6,000ครับผม อ๋อเบาก่อนครับ ไปอีกรอบไปอีกรอบครับผม 10อ๋อ ตอนหลังครับผม300 400 6,000พอครับผม ลงก่อนพอขึ้นอีกรอบนึง ขอขึ้นอีกรอบครับผม6,000ครับผม ได้ครับผมปั๊มชาร์จได้นะครับนี่ปั๊มชาร์จนิ่งๆเลยครับผม40สบายสบาย38 49 40นะครับผมนี่นิ่งๆส่งงานครับผมนี่60